สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหา Senior มีกราฟิก error นะครับ เช่นเป็นจุดดำๆตามตัวละครเรานะครับ ว่าแก้ยังไงด้วยการอัพ patch game ทุกเกมนะครับ เมื่อแก้เสร็จแล้วเนี่ยจะได้ภาพที่นะครับไฟล์ไม่แตกนะฮะผมจะพามาดูนะครับ จะได้ภาพที่ไฟล์ไม่แตกแบบนี้นะฮะอันนี้คือหลังจากที่เรา patch แล้วนะครับ เมื่อ patch แล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าภาพจะเนียนนะครับ ไม่มีรอยดำๆตามตัวละครละนะฮะทำยังไงไปดูกัน ตอนแรกนะครับเข้ามาที่เราเก็บไฟล์ Senior ไว้นะครับ มาที่คำว่า patch นะฮะ patch แล้วเนี่ยเราก็หาชื่อเกมนะครับ อย่างตะกี้ผมเป็น Gear of War ใช่ไหมฮะ Gear of War จะมี สอง อันนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนไฟล์ทั้ง สอง อันโดยการกดคลิกขวานะครับ Open Edit ด้วย Notepad plus plus นะครับ จะเห็นคำว่า patch กับตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น false ทั้งหมดนะครับ เราก็เปลี่ยนให้มันเป็น true ทั้งหมดนะครับ ใช้วิธีเอ่อ Ctrl F นะครับ อ่า ไฟล์เป็น true นะครับ อ่า แล้วกด replace ไปนะครับ คือตอนแรกมันจะเป็น false ให้เปลี่ยนเป็น true นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนไปละ เปลี่ยนให้หมดนะครับ เลือกจาก replace เป็น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยให้กด save นะครับ กด save ไปนะฮะทำทั้ง สอง ไฟล์นะครับ ก็คือมันจะมี สอง ชื่อเนาะ อย่าง Gear of War สองเนี่ยผมก็ทำทั้ง สอง อันนะ หลังจากทำเสร็จแล้วก็ save แล้วกด run เกม คุณก็จะได้ภาพแบบนี้นะครับ ที่ไม่ได้มีกราฟิกดำๆแบบตะกี้ละ โอเคนะ